ครับทีนี้เรามาอยู่ในกลไกในรูปแบบที่ สาม ก็จะเป็นกลไกแบบ Quick Return นะครับ ทีนี้กลไกแบบ Quick Return เนี่ยส่วนมากจะนิยมไปใช้กับระบบที่ต้องการในการเริ่มต้นการทำงานในจังหวะใหม่นะครับให้ไวขึ้นนั่นเองเขาจะนิยมใช้กลไก Quick Return ไปใช้นะครับ เพราะว่ากลไก Quick Return นั้นนะครับมันจะแบ่งนะครับมุมในการทำงานของตัวขับนั้นไว้ สอง ส่วนนะครับ ก็จะเป็นส่วนในมุมช่วงในการทำงานกับช่วงกลับ ซึ่งนะครับมุมในช่วงกลับนะครับหลังจากทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับจึงทำให้เวลานะครับใช้เวลาในการเดินทางน้อยกว่านั่นเองนะครับเขาเลยเรียกว่ากลไกตัวนี้เป็นกลไกแบบ Quick Return ทีนี้กลไกแบบ Quick Return เนี่ยนะครับมันแบ่งออกเป็น สี่ รูปแบบนะครับมันแบ่งออกเป็น สี่ แบบเนาะก็คือแบบที่ หนึ่ง ก็จะเป็นแบบแบบ Crank Chamber นะครับทีนี้แบบ Crank Chamber ดังรูปที่ สามจุดหก นั้นนะครับมันจะมีลักษณะการทำงานก็คือนะครับตัวขับจะเคลื่อนที่หมุนเป็นวงกลม ส่วนตัวตามนั้นจะเคลื่อนที่กลับไปกลับมา ทีนี้นะครับกลไกในรูปที่ สามจุดหก นั้นจะประกอบไปด้วยนะครับหกชิ้นต่อโยง โดยชิ้นต่อโยงที่ สี่ ห้า หก จะเสมือนว่าเป็นชิ้นเดียวกันนะครับและเคลื่อนที่กลับไปกลับมานะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่อาจารย์จะให้พวกเราดูนะครับ จะให้พวกเราดูก็คือนะครับดูที่ตัวขับก่อนนะครับ ดูที่ตัวขับก่อน ตัวขับจะอยู่ในลักษณะนี้ โดยนะครับรัศมีของตัวขับก็คือจุด O O สอง ไปหาจุดต่อโยงของชิ้นต่อโยงสามนั่นเอง ระยะนี้เรียกว่าระยะรัศมีตัวขับ หรือความยาวของชิ้นต่อโยงสองนั่นเอง ในจังหวะการทำงานนะครับ ชิ้นต่อโยงสองจะเคลื่อนที่นะครับ หมุนตามเข็มหรือทวนเข็มก็ได้นะครับ แล้วแต่ระบบที่นำไปใช้ในรูปนะครับเขากำหนดให้ตัวขับนั้นหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อรัศมีนะครับของชิ้นต่อโยงที่สองมามาถึงจุดนี้นะครับ ก็คือจะเป็นจุดสิ้นสุดในการทำงานนะครับนะครับ ส่วนด้านล่างนั้นก็จะเป็นส่วนในการเคลื่อนที่กลับนะครับเพื่อจะมาเริ่มต้นในการทำงานในจังหวะใหม่ และเริ่มต้นการทำงานโดยการที่รัศมีของตัวขับนั้นเคลื่อนที่เดินทางในชุดด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นระยะทางที่ยาวนะครับที่ยาวกว่านะครับด้านล่างนะครับเขาเลยแบ่งมุมว่านะโดยให้มุมบนนั้นให้เป็นมุมเซตาซึ่งเป็นมุมในช่วงทำงาน ส่วนด้านล่างให้มุมเป็นชื่อมุมเบต้าซึ่งเป็นช่วงมุมกลับในการทำงาน เราจะเห็นได้ว่านะครับในการเดินทางของรัศมีตัวขับนั้น การเดินทางในช่วงเบต้านั้นจะมีระยะที่สั้นกว่า นะครับในสั้นสั้นกว่าช่วงมุมเซตาด้านบนนั่นเองจึงทำให้การทำงานในช่วงกลับนั้นจะเกิดความไวในการเคลื่อนที่นะครับไวกว่ามุมเซตาด้านบนเนาะในมุมในมุมทำงาน ถัดไปอ่ะทีนี้เราเรามาดูนะครับว่าชิ้นต่อโยงตัวถัดไปมันจะทำงานอย่างไรในชิ้นต่อโยงที่สามนะครับจะเป็นชุดอ่าเป็นชุดกระบอกสี่เหลี่ยมเนาะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ชิ้นต่อโยงสามจะเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ขึ้นลง นะครับจะเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับ นะครับเคลื่อนที่ขึ้นลงอยู่ในชิ้นต่อโยงสี่ นะครับเคลื่อนที่ชิ้นต่อขึ้นลงอยู่ในชิ้นต่อโยงสี่เป็นตัวส่งกำลังจากชิ้นต่อโยงสองไปทำให้ชิ้นต่อโยงสี่นั้นเกิดการทำงาน เคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมานะครับโดยชิ้นต่อโยงสี่จะมีจุด โอ สี่ อยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่าง จากจุด โอ สี่ ขึ้นไปหาจุด B นั้นก็คือเป็นความยาวทั้งหมดของชิ้นต่อโยงสี่นั่นเอง ถัดไปชิ้นต่อโยงห้าก็จะเป็นตัวเชื่อมต่อจากจุด B ไปหาชิ้นต่อโยงหกซึ่งเป็นตัวตามตัวสุดท้ายที่นำไปใช้งาน นะครับการนำกลไกประเภทนี้ไปใช้งานอาจจะนำไปใช้ในการพวกปั๊มโลหะ นะครับปั๊มโลหะขึ้นรูปโลหะอะไรต่างๆในการรีดเหล็กรีดอะไรต่างๆนะครับอาจจะนำไปใช้ได้ นะครับทีนี้มุมถัดไปซึ่งเป็นมุมที่อาจารย์เคยอธิบายไปแล้วในหน่วยที่ผ่านมาก็คือจะเป็นมุมในการทำงานทั้งหมดของชิ้นต่อโยงสี่นะครับทีนี้ชิ้นต่อโยงสี่ระยะการเคลื่อนที่มันก็จะเคลื่อนที่กลับไปกลับมาอยู่ระหว่างจุด บี หนึ่ง มาหา บี สอง นั่นเองนะครับระยะทางในการเคลื่อนที่ของจุด B นั้นจะเป็นเส้นโค้งนะครับซึ่งเราต้องมีสูตรในการคำนวณหา และนะครับเมื่อจุด B เกิดการเคลื่อนที่อยู่ในระยะ บี หนึ่ง ไปหา บี สอง นั้นมันจะเกิดมุมในการเคลื่อนที่ของชิ้นต่อโยงสี่ขึ้นมาก็คือเรียกว่ามุมอัลฟานั่นเองนะครับมุมอัลฟาคือมุมทั้งหมดนั่นเองเนาะทีนี้ในการคำนวณของกลไกแบบ Crank Chamber เนี่ยกลไก Quick Return แบบ Crank Chamber เนี่ยมันจะมีคำนวณอะไรบ้างอ่ะเรามาดูในหัวข้อถัดไปกัน นะครับในวงเล็บที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการอธิบายนะครับชิ้นต่อโยงทั้งหมดไว้อย่างที่อาจารย์อธิบายข้างต้นไปนะครับโดยเขาบอกว่านะครับกลไกนะครับ Quick Return แบบ Crank Chamber ตัวนี้นะครับมันจะประกอบไปด้วยหกชิ้นต่อโยงแต่มันคือกลไกต่อโยงสี่ชิ้นโดยชิ้นที่หนึ่งยึดติดกับพื้นชิ้นที่สองเป็นตัวขับและเคลื่อนที่เป็นวงกลมหมุนได้รอบอย่างต่อเนื่องชิ้นต่อโยงสามนะครับเคลื่อนที่ นะครับตามชิ้นต่อโยงสองและเลื่อนขึ้นเลื่อนลงบนชิ้นต่อโยงสี่นั่นเองหรือเป็นตัวเชื่อมต่อและส่งกำลังไปยังชิ้นต่อโยงสองและสี่นั่นเองสองส่งไปหาสี่นั่นเองโดยผ่านตัวที่สาม นะครับถัดไปชิ้นต่อโยงที่สี่นะครับโดยสี่ ห้า หกเป็นตัวส่งกำลังและตัวตามตามลำดับนะครับ เนาะก็คือจะเป็นชุดเดียวกันนั่นเองทีนี้ถัดไปนะครับมุมนะครับมุมเซตาก็คือมุมของชิ้นต่อโยงในช่วงทำงานนะครับมุมของชิ้นต่อโยงสองในช่วงทำงานถัดไปมุมเบต้านะครับก็คือมุมของชิ้นต่อโยงสองในช่วงกลับนะครับหรือ return stroke นั่นเอง เนาะส่วนมุมอัลฟาก็คือมุมของส่วนโค้งหรือมุม sector หรือมุมในการทำงานของชิ้นต่อโยง C นะครับมุมมุมในการเคลื่อนที่ของชิ้นต่อโยง C นั่นเอง เนาะเขาเรียกว่ามุม sector ถัดไปในวงเล็บที่สองก็จะเป็นการคำนวณหาความเร็วในช่วงทำงานและช่วงกลับของกลไก Quick Return นะครับ ทีนี้ในการคำนวณหาความเร็วในช่วงทำงานและช่วงกลับนะ ก็จะมีการคำนวณสองอย่าง เราต้องคำนวณสองครั้งเนาะคำนวณโดยการแยกมุมนะครับ ถัดไปนะครับเราก็มาดูนะครับ เบื้องต้นก็จะอธิบายเกี่ยวกับการทำงานนะครับ ความสัมพันธ์ในการทำงาน ระหว่างตัวขับและตัวตามนะครับ ก็คือโดยเขาบอกว่าระยะทางที่จุด B นะครับ B เดินทางไป บี หนึ่ง และ บี สอง เนี่ยก็คือเป็นการเดินระยะเดินทางของจุดชิ้นต่อโยงสี่นั่นเอง หาสามารถหาระยะทางได้จากสมการที่ สามจุดห้า ก็คือเป็น B เท่ากับ D พายอัลฟาหาร สามร้อยหกสิบ นั่นเองเนาะ นะครับ เป็นสมการที่ สามจุดห้า โดยเขาบอกว่าถ้าตัวขับหมุนหนึ่งรอบเนี่ยจะได้ระยะทางที่ตัวตาม สอง บี นะครับ และถ้า โอ สอง เอ เนี่ยหรือตัวขับเนี่ยหมุน n รอบอาจจะหมุน สิบ รอบ ยี่สิบ รอบ หนึ่งร้อย รอบก็ได้ ก็จะได้ระยะทางที่ตัวตามเท่ากับ สอง บี เอ็น ก็คือโดยการนำรอบเข้าไปคูณด้วยนั่นเองเนาะ นะครับ ถัดไปเขาบอกว่าถ้าเมื่อชิ้นต่อโยงนะครับเคลื่อนที่ระยะทาง สอง บี เอ็น จะใช้ระยะเวลา หนึ่ง นาที ก็คือเขาบอกว่าถ้า ชิ้นต่อโยงหกเคลื่อนที่ได้ระยะทาง สอง บี เซนติเมตร จะใช้เวลา สอง บี ส่วน สอง บี เอ็น นะครับ สอง บี ส่วน สอง บี เอ็น ฉะนั้นแล้ว สอง บี ตัด สอง บี ได้ หนึ่ง ก็จะได้เหลือ หนึ่ง ส่วน n นาทีนั่นเองนะครับ ก็คือ หนึ่ง ส่วน n นะครับ และถ้านะครับเขาบอกว่าเมื่อ โอ สอง เอ เนี่ยนะครับ เมื่อ โอ สอง เอ หมุนหนึ่งรอบ แสดงว่า โอ สอง เอ นั้นทำงานไปมีระยะในการทำงานมีมุมในการทำงานไปทั้งหมดนะครับ หมุนหนึ่งรอบมีมุมในการทำงานไปทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา แต่นะครับ แต่นะครับ โอ สอง เอ นะครับ ที่เราดูนะครับ มุมมันจะแบ่งมุมเป็นมุมการทำงานกับมุมช่วงกลับนะครับ สองตัว ฉะนั้นแล้วในการเราจะหาความเร็วในแต่ละช่วง เราจะต้องนำ หาเวลาในแต่ละช่วงจากมุมนะครับ มุมที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมุมทำงานหรือมุมช่วงกลับนั่นเอง โดยเขาบอกว่าดังนั้นถ้า โอ สอง เอ หมุน สามร้อยหกสิบ องศาใช้เวลา หนึ่งทับ n นาที นะครับ หนึ่งทับ n นาที ฉะนั้นแล้ว ถ้า โอ สอง เอ หมุนเซตาล่ะ หมุนเซตาคือหมุนในช่วงมุมทำงานนั่นเอง จะใช้เวลาเท่าไหร่